ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดสันกองตลาดบ้านสันกองนะฮะอยู่ตรงทางขึ้นดอยตุงอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับวันนี้มารีวิวเขาเรียกว่าข้าวข้าวเกรียบข้าวเกรียบหรือว่าข้าวควบนะพี่ข้าว
ข้าวแคบ
ข้าวควบเนาะ
อันนี้ข้าวแคบอันข้าวโขบนี่นี่ใส่น้ำอ้อยนี่ก็
ข้าวแคบ อันนี้ข้าวอย่างไรแม่
อันนี้ข้าวแคบ
ข้าวแคบอันนี้ข้าวแคบข้าวแคบก็จะเค็มๆหน่อยเนาะข้าวแคบแล้วก็
จะมีรสเค็มๆหวานๆเค็ม
อันนี้จะเป็นข้าวควบอ๋อมันคนละคนละชื่อคนละชื่อแม่ผมดึงนี่ก่อน
ผมได้ชกกันกันนะ
<laughs>
ดึงใครยังไง
มีสองอันแล้วก็พอย่างไปมันก็จะพองออกแบบนี้มันจะมีสองอันถ้าไออันนี้มันจะเค็มเค็มหน่อยแต่ไอเป็นอย่างเงี้ยจะหวานหวานมันจะเป็นสองสูตรข้าวแคบกับข้าวควบ
ๆ สองอันอันนี้แหละ
อันนี้ฮะก็ขายสามแผ่นยี่สิบบาทนะฮะที่ตลาดสันกองเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวแล้วก็มาชิม
เอาอีกสองไม้ใช่ไหม
มาชิมดูนะฮะเอาไอ้เค็มสามอันแล้วก็เอาหวานสามอันอ่ะอันนี้อันอันอันนี้แม่อันนี้อะไรนะข้าวอะไรนะ
หัว
อันนี้ข้าวแคบ
จะไปที่ไหนเนี่ย
อันนี้ข้าวแคบอันนี้
ไปเรื่อยๆไม่ใช่
มีสองอันนะเดี๋ยวนะเป็นสูตรนะครับ
นี่อันนี้ข้าวโพดนี่
ไม่แห่
ใส่น้ำอ้อยเจ้า
ข้าวควบ
ไม่แห่
อันนี้ข้าวควบใส่น้ำอ้อยอันนี้ข้าวแคบ
ไม่นี่
เค็มใส่เกลือ
ของแห่ก็
เขาไอใบนี่ใบหอมนะแม่เนาะ
เจ้าใบหอมเจ้า
ใบหอมนะครับเพราะว่ากว่าจะได้นี่เป็นข้าวเหนียวเอามาเป็นข้าวเหนียวเอามาตำนะครับผมกว่าจะได้นี่ก็
เลยกลับไปกับหลังตาม
ใช้เวลาเหมือนกันแล้วก็กว่าจะได้กินเห็นไหมต้องมาย่าง
ตลาดห้วยไข่เนี่ยเนี่ย
เตาถ่านนะครับผมนี่แล้วก็พลิกไปพลิกมาเรื่อยๆ
หลังตลาดอะมันจะมีซอยเข้าไปไง
ก็ขายแล้วก็ใส่ถุงสามถุงสามแผ่นนะยี่สิบบาทก็
จะมีถนนเลี้ยวเข้าไป ข้างร้านทองอ่ะ
เอาใส่ที่
ก็
รถ
ตรงไปเลย
พุ่มพวงเล่ขายไปเรื่อยๆนะครับผมเคยซื้อกินครั้งนึงอร่อยมากนี่เป็นสูตรแบบจากกาดเต่ากาดเต่าเมืองเชียงตุงเลยนะแม่ค้ามาจากฝั่งนู้นนะฮะเป็นพี่น้องไทยใหญ่นะครับผม
ตรงเข้าไปอีกไกลหน่อยนึง ก็เข้าข้าง
เออเหมือนอันเขาโขบขายดีแล้วเปิ้นเจ้า
ก็เอาหวานๆนะเนาะ
เจ้ามันหวาน
เอาคนชอบหวาน
เจ้าคนก็ชอบหวาน
อืมคนชอบหวานคนชอบหวาน
ดีนะวันนี้โชคดีนะ
โชคดีหมายถึงหันยะ
โชคดีที่มาเจออ่ะ
เอาปกติปกติมาเจอกันครับ
เสือติดหนึ่ง
มันนาสามวันสี่มันตัวก็สามวันสี่วันติดนะอย่างมาอย่างข้างเนี่ยเจ้า
ติด ติดหนึ่ง มาเติ
ที่หนึ่งมาเตื้อ
อ่ะ
แล้ววันอ๋อ
พ่อเปิ่นอยู่หลายๆกาดไง
อ๋อคนนี้นะ
เนาะ
อ๋อไป
ป้าก็จะอยู่หลายๆกาด
เดี๋ยวก็ไปกาดวันทำเออเออเดี๋ยวก็ไปกาดอันกาดฮอนั่นนะเจ้า
กาดบางห่อ
กาดบ้านถ้ำ
กาดปลาเมือง
เมฆ กาดปลาเมือกไปก่อน
เจ้ากาดปลาหมึกก็ไปอ่ะ
กาดปลาอ๋อกาดปลาเมือกกาดบ้านถ้ำ
เจ้า
กาดสันกองกาดเมืองแดงไปก่อน
อ๋อมึงเลี้ยงนี่มันได้ไปเจ้า
อืมเก่งนะพี่น้องไต้นี่ขยันขนาดเลยเนาะ
เจ้า
หน้าโลกแล้วก็ผ่าน
คนเฒ่าอ่ะเนาะมันยากผมจังยากยังอ่ะ
<laughs> ยาข้าวควบกับข้าวแคบขายเนาะ
เจ้า
แม่ละ
ขายจังเหรอ
สามแปดสาว
โอเคสี่สิบบาทนะแม่เนาะ
เจ้า
ครับ
อันนี้เม็ดปันสีแผ่นจ้ะ
เอาไม่แผ่นสี่แผ่น
ยายมาขายนี่พอแล้ว
เอาแล้วก็
โอเค สูตรกาดเต่าเมืองเชียงตุง <laughs> อันนี้เก็บไว้เก็บไว้ได้เหมือนกันแม่ มันผูกจะเสียก่อน
เจ้ามันผูกก็ได้อยู่มันใจเสีย
บ่มีเสียเจ้า
บ่มีเสียเนาะ
เจ้า
เจ้า
ต้องแช่เย็นก่อน
บ่ต้องก็
อ๋อเอียเอาไว้เอียจ้ะ
เขาใส่ถุงเนี่ยเจ้า
ใส่ถุงจีเนาะ
เจ้า
หิวก็มากินเนาะ
มันต้องอันปันเนาะเพราะถ้าว่ากินแล้วก็ปิดไว้คืนเหมือนเก่า
ฮักกินฮักกิน
อ๋อ
หลายหลายวัน
โอเคได้หลายวันเนาะ
เจ้า
ครับขอบคุณนะแม่
สองวันสามวันได้อยู่
เจ้า
มันมานเนอะมันมานหรือว่าขายม้วนๆคนห้องอย่างกันเนี่ย
เจ้า
มัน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 
<laughs> มันมานเนาะ
มันมาขายม่วนๆเที่ยงเจ้าเจ้า
พี่น้อง
อะไรนะ
ห้าบาท
ชอบกิน
<laughs> ชอบกินเหรอครับ
ชอบ
อืมแผ่นละห้าบาทเนาะ
ครับสมัยก่อนโบราณมันมันมันแผ่นใหญ่หนานะสมัยผมผมเป็นเด็กนะ
ครับ
อร่อยมาก
อร่อยมากมาก
อร่อยกับแม่
อร่อยอร่อยรับรองกินแล้วติดใจ อยากกินไส้กรอกก็มาเด้อ
ที่ไหนแม่
กาดหน้าตลาดสันกองไส้กรอกก็อร่อย
<laughs>
ส่วนมากส่วนมากจะจะไม่ค่อยได้เห็นเขาเขาเขาทำเขาปิ้ง
ใช่ครับสามารถจะเห็นใส่ถุงเลย
ใช่
เจ้า
ซาวเลยถุงละซาวเลย
ย่าง
อืม
เจ้าข้าวเหนียวบะไดนี่ตำแล้วก็ทำเป็นแบบพื้นเมือง
ทำแบบพื้นเมือง
เจ้า
อ๋อ
ล้ำ
ล้ำข้าวเหนียวนึ่งแล้วเนาะแม่เนาะ
นึ่งแก่ให้มันเหมือนกับเขานึ่งข้าวเหนียวเนี่ยแล้วเอามาตำเนาะ
เอามาตำ
ตำตำให้มันเหนียวเหนียว
ตำใส่น้ำตาลน้ำอ้อยก่อน
บ่ต้องใส่ใส่น้ำอ้อยอย่างเดียว
อ๋อใส่กับน้ำอ้อยอย่างเดียว
ใส่ข้าวห้องเหรออ่ะน้ำน้ำสมุนไพรอย่างก่อนน้ำใบเตยอย่างอย่าง
เจ้าใส่น้ำเตือก็ใส่ใบเตยเตือก็ใส่น้ำสมุนไพรอย่างเนี้ยเจ้า
อืม
ก็ของกินพื้นเมืองของเราละ
ของกินเมืองเมืองเนาะ
เจ้า
เวลา
หายาก
หายากแม่นก็หายาก
แม่นพอมันอันนี้นี่ น้อยที่จะปะ
เนาะ
จะมีเทศกาลอย่างถึงจะปะแล้วอันนี้เปิ่นอยู่
อ๋อ
หิมแม่สายเนี่ยแล้วก็เปิ่นก็เลยมาทำแต่อี้ขายส่งไปก้าตัวเอง
อ๋อขายส่งเอาไม่คันรถพุ่มพวงนั่นก่อน
นะ
รถพุ่มพวงนั่นก่อนแม่
เจ้า
อาที่ว่าสามแผ่นสามนั่นเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
อ๋อผม
เดี๋ยวทำก็ยากก็ย่ำได้เนาะ
อัน อันนี้แม่ย่าเมื่อแล้วก็ครับ
เจ้ายากมาตั้งนานแล้ว
แม่เป็นลือเป็นเขื่อนเป็นเป็นไตเป็นไตหลง
เป็นใต้เป็นใต้ไทยใหญ่นี่ไง
เป็นไทยใหญ่นี่เนาะแม่เนาะ
เจ้า
อ๋อนี่สูตรจากเมืองไทยใหญ่เลยก่อน
เจ้า
เมืองเมืองล้าเมืองไตเกียงตุง
เจียงตุงกระเตาน่ะเจ้า
เอากาเตา
อืม
อ๋อกาเตาเนาะ
อืม
หอมนะแม่เนาะ
เจ้า
มันข้าวอย่างเป็นสีเหลืองจะเอ๊ะแม่
มันน้ำอ้อยอ่ะ
อ๋อน้ำอ้อย
อ๋อใส่น้ำอ้อยน้ำอ้อยแกมันงามก็มันก็งามมันสีเหลืองไง
อ๋อใส่น้ำอ้อย
เจ้า
เป็นข้าวข้าวนึ่งเฮานี่เนาะ
เจ้าคนหนึ่ง
นึ่งสุกแล้วก็ใส่น้ำอ้อย
อ๋อหนึ่งโซ่ก็มาตำ
เอามาตำก่อน
<laughs> เจ้า
ตำแล้วก็ใส่น้ำอ้อย
เจ้าตำอ่อนๆนี่ก็มา
แล้วมันเป็นแผ่นได้
สั่งมาใส่น้ำอ้อย
แล้วมันเป็นแผ่นได้ไดแม่
อ๋อนั่นก็เอา เอามือเอากิ่งเอานั่นกะมันก็มีบอกมันมีแผนมันกิ่งมันน่ะเจ้า
อ๋อมีแผ่นกิ้งอยู่
เจ้า
อ๋อ
เป็นพยางเนี่ยพยางขาวนี่เจ้า
เป็นพยางขาวเขานี่เนาะ ย่างเตาแก๊สได้ก่อนแม่ บด
อ๋อย่างเตาแก๊สมันไฟมัน กลางย่างได้เจ้า
ย่างบ่ได้มันบ่เหมือนกันเนาะ
เจ้า ลองเอาไฟกลางกลางก่อนน่ะ
มันจะค่อยๆฟูเนาะ
เจ้า
มันต้องคอยสลับจะอี้เนาะแม่เนาะ
เจ้า ต้องสลับอันก็มันเห็นกันนะเจ้ามันไวตีมันไวตีมันซุกมันซุกเลยอ่ะเจ้า
อันนี้สูตรสูตรไทยใหญ่เลยเนาะ
เจ้า
แต่ว่าเอากล้วยหมอหมอ
ข้าวเหนียวน้ำอ้อย
เจ้า
แล้วแหนมมันโอย
ใส่งาด้วยก็แม่
ของงาใส่ได้เจ้า
เป็นอย่างมันไหมก็
มันมีข้าวอันขาวๆนั่นน่ะตีใส่งาอะไรอ่ะ
มันเป็นกล้วยเท่าแล้วแม่เลยเอามาแล้วปุ๊บ
อ๋อ
โอ่งอ่ะละเอาใส่ในโอ่ง
มันมีทางสูตรหนึ่งอ่ะเนี่ยมีในตะกร้าน่ะเจ้า
อ๋ออันสูตรหนึ่ง
มันโชคดีมากมาก ที่มาเจอ
อ๋อขายขายมาซื้อก็ได้เนาะ อ๋อมันเป็นถุงๆไว้
เอา ใส่ถุงไว้อีกก็กำเดียวก็มีก้าก็มาเอา
อ๋อไม่กล้ากับมาเอา
เจ้า
สามแผ่นซาวเนาะ
เจ้าสามเพียนสาม
เดี๋ยวไม่กล้าก็เอารถ รถปุ่มพวงมาเอาเนาะ
เจ้ากำเดียวเมก้าก็เอา คนในห้าหกถุงเนี่ย
โอ้ยากบ่ทันเลยนะ
เจ้ายำจันนะ ไปกาดปลาหมึกก็ยามตัน
กาดปลาเมืองมีวันไหนไหม
เราใกล้
กาดเจ้าก่อน
มันอ่าใกล้ไปตอนตอนเย็นน่ะจ้ะ
ตอนเย็น
ตอนแดง
ตอนแรง
ว่าเออ
ไอ้แก้วของมา
สองโมง สองโมงนี่ไปละ
สองโมงนี่นะ
จ้ะ
อ๋อแม่เสร็จจากนี้แม่ไกลปลาปลาเมืองเนาะ
จ้ะ
กาดปลาเมืองอยู่ตรงไหนแม่กาดปลาเมือง ตรงวัดปลาเมือกเหรอ
มันมีเออมีตั้งวัดน่ะน่ะ ตั้งวัดปลาหมึกอ่ะ
ทางวัด
ตั้งมันออกอ่ะจ้ะ
ตะวันออกทางวัดอ่ะเนาะ กาดป่าเมือก แต่ต้องไปแอวสักวันหนึ่งครับ เป็นเป็นกาดแล้งเนาะ
เข้าตึงเจ้าตึงแดงอ่ะ
เอาขายตึงวันเนาะ
เจ้า แต่ยาตัน
เอายาประทัดเหมือนกัน
เจ้า
คนชอบกินเนาะ
เจ้า
ครับหลังจากที่เราแวะซื้อข้าวควบแล้วก็ข้าวแคบที่ตลาดสันกองเรียบร้อยนะฮะเราก็จะมารีวิวมากินโชว์กันนะครับที่กระท่อมเรานะฮะวันนี้มีน้ำ อัญชันแล้วก็มะนาวนะครับเป็นเครื่องดื่มเราวันนี้วันนี้เราก็จะงดดื่มกาแฟหนึ่งวันเราจะดื่มมั่งไม่ดื่มมั่งคือจะไม่ดื่มแบบต่อเนื่องเดี๋ยวมันจะติดพอมันติดแล้วเนี่ยมันจะเลิกยากจะแบบว่าอ่าเว้นวันมั่งสองวันมั่งสามวันมั่งแล้วแต่แต่ว่าก็นานๆดื่มครั้งนะครับผม มา ข้าวควบข้าวควบก็คือข้าวที่มันใส่น้ำอ้อยแบบใหญ่ๆแผ่นใหญ่ๆอย่างนี้ นะส่วนข้าวแคบเนี่ยก็คือข้าวที่แผ่นเล็กๆกว่าแล้วก็ออกเค็มๆหน่อยแบบนี้นะฮะมันจะมีสองข้าวนี่อันนี้จะเป็นข้าวควบข้าวควบแผ่นใหญ่นี่นะอันนี้ข้าวควบครับผม อันนี้ข้าวแคบ <laughs> แม่ค้าบอกมาเมื่อกี้นี้ มากินข้าวควบกันก่อน อันนี้มันแตกนะครับเพราะว่าขี่มอไซค์มาแล้วพอขี่ระหว่างขี่เนี่ย ลมมันพัดลมมันพัดบึมบึมบึมเลยก็เลยทำให้ข้าวควบเราแตกนะฮะ มาชิมดู กรอบเดียว แล้วก็หวานอันนี้กรอบแล้วก็หวานฮะ อืม กำลังดีนะมันไม่ไหม้นะอืมกรอบแล้วก็หวาน แต่มันจะติด ติดตรงริมฝีปากเหรอ อร่อย อืมไม่แปลกใจที่ขายดีมันอร่อย <laughs> เป็นแค่ข้าวเหนียวธรรมดาข้าวเหนียวขาวนี่แหละตำกับน้ำอ้อยนะฮะแต่ไม่รู้ว่าจะใส่อะไรเยอะไหมพวก สมุนไพรอ่ะ อันนี้ผ่านอยู่ อร่อย ดูข้าวแคบ อันนี้จะมีใบหอมด้วยนะครับมีใบหอมมีพริกมีเกลือมี อันนี้จะปรุงรส อ่าปรุงรส คล้ายๆกับ ขนมที่มันแบบ บาร์บีคิวขนมแบบ คล้ายๆขนมอะแต่มันเป็นมีเค็มด้วยเป็นคล้ายๆของ เฮ้ยมีงาด้วยเนี่ย ของคาวเออคล้ายของคาวพวก อ่า อะไรเนาะ ลืมชื่อแล้ว ที่มันทอดมันคล้ายๆทอดมัน อันเนี้ย รสชาติคล้ายๆทอดมันเค็มๆหน่อยนะฮะ ไม่ลืม น้ำอัญชันมะนาวเรานะครับใส่น้ำผึ้งด้วย คนหน่อยนึงนะครับ อืมอร่อยดีมันจะเป็น ต้มเองเมื่อวานนี้นะ <laughs> ต้มไว้กินแบบเออเอามาชงกับมะนาวกับน้ำผึ้งเนี้ย ได้ยินเสียงเสียงอันนี้เข้ามาหน่อยนะเขากำลังสร้างบ้านกันอยู่ โอเคนะครับผมใครที่ผ่านมาที่ ถนนพหลโยธินนะฮะถนนหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งเนี่ยทางขึ้นดอยตุงจากอำเภอแม่จันมาแม่สายตลาดสันกองไอ้ตรงโค้งๆนั่นน่ะก็แวะซื้อข้าวควบได้นะนี่ข้าวควบ นะกินแบบ <laughs> เป็นขนมที่ผมรู้สึกว่าโอเคมันหาง่ายดีนะ แล้วก็เขาย่างกันสดๆเลยหน้าหนาวน่าจะฟินกว่านี้น่าจะอร่อยเพราะมันหนาวไงแล้วก็ฟิงไฟด้วยกินด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะ อ่าจบคลิปกันแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง VchaiBlog นะครับผมสวัสดีครับ